ครับ ตอนนี้ผมก็ ทดสอบ เครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดคุณลูกค้านะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ รุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ครับ ตอนนี้ต่อแบตเตอรี่แล้วนะครับ เป็น เอ็น เอ็ม ซี Samsung เอส ดี ไอ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ ครับ แล้วก็มีไฟ AC เข้านะครับ AC out ต่อไปที่ แอร์ ธรรมดาขนาด เก้าพัน บี ที ยู ครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมตั้งชาร์จจากการไฟฟ้าอยู่นะครับ นี้ก็เวลาตีสองครับ เนื่องจากว่า เมื่อกี้ดึงไฟแบตเตอรี่ไปใช้จนแบตหมดนะครับ เพื่อทำการทดสอบ ว่าภาคอินเวอร์เตอร์ ภาค ดี ซี to ดี ซี ภาค ดี ซี to AC ใช้งานได้หรือเปล่า ภาค Boost Buck Converter ทำงานได้หรือเปล่าครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าใครเป็นช่างนะครับ ดูในเครื่องก็จะเห็น ว่าตอนนี้ เครื่องทำงานอยู่ โดยมีการบายพาส จากการไฟฟ้านะครับ ไปที่โหลด ก็คือตอนนี้จ่ายไฟจากการไฟฟ้าจ่ายให้แอร์ตรงๆเลยครับ ส่วนหนึ่งก็มีการชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ แต่ตอนนี้นะครับ มาดูในเครื่องครับ ตอนนี้สายไฟ AC ของ Switching ด้าน AC ผมไม่ได้ต่อนะครับ ไม่มีนะครับ สายไฟ AC Switching ตัวนี้ไม่ทำงานครับ Switching ตัวนี้ก็ไม่ทำงานครับ Switching ตัวนี้เป็น Switching ที่ แปลงไฟมาจากโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ Switching สามตัวครับ วงจรเดียวกันเลย Switching ตัวนี้นะครับ แปลงไฟจากแบตเตอรี่นะมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ เพื่อมาจ่ายไฟเข้า Switching หลักนะครับ แล้วก็แปลงมาเป็นไฟย่อยอีกทีนะครับ สิบสอง โวลต์ บวกลบนะครับ มี ห้า โวลต์ อีก อีกหลายจุดเลยนะครับ ที่จ่ายให้บอร์ดคอมพิวเตอร์ แล้วก็วงจรต่างๆ เป็น Switching หลักครับ หลักๆก็รับไฟมาจาก สาม จุดนี้ครับ ตอนนี้ ไฟ AC นะไม่ ไม่ ไม่มีนะครับ ใน Switching ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่มีไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์มาครับ Switching สองตัวไม่ทำงาน ก็เหลือแค่ Switching ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ รับไฟจากแบตเตอรี่มา อันนี้ก็แปลงไฟ มาจ่ายให้ระบบ ที่พูด ให้ฟังตอนนี้ก็เพราะว่า จะเห็นว่าตอนนี้นะครับด้าน AC นะครับชาร์จลงแบตอยู่ แต่ switching ตัวนี้นะครับไม่ได้ต่อใช้งานครับ แล้วมันชาร์จลงแบตได้ยังไง อ่าประเด็นก็คือตัวนี้นะครับ ไฟ AC นะตอนนี้มันบายพาสอยู่ครับบายพาสอยู่ มันจะมีวงจร เอ ที เอส นะครับ ก็เป็นรีเลย์ ไฟ AC เข้านะครับ จะวนออกมา จ่ายให้ AC out ตอนนี้เลยครับ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ ไฟด้าน AC นะเข้าเข้าที่รีเลย์นะครับ ส่วนหนึ่งก็จ่ายให้กับแอร์นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ มันจะย้อนเข้ามาภาค อินเวอร์เตอร์นะครับ ภาค DC to AC อ่า ตอนนี้มันจะแปลงไฟจาก AC นะครับ มาเป็นไฟ DC High Volt ครับ จาก High Volt นะครับ ก็มาลดลงเหลือ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ นี่เข้าภาค เอ็ม พี พี ที กับ ไอ จี พี ที สี่ ตัวล่างเลยนะครับ ตอนนี้ซิงค์ตัวกลางนะครับ มีอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ภาค DC to DC ก็มีอุณหภูมิเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า มันลดไฟจาก ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า เพิ่มนะครับ ตอนนี้มันจะเพิ่มก่อนนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ เพิ่มมาเป็น สามร้อยแปดสิบ นะจาก สามร้อยแปดสิบ ลดลงมาอีกนะครับ เหลือ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ชาร์จลงแบตนะก็อาจจะเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้ หลายคนคิดว่าการใช้งานแบบผสมไฟนะครับ มันจะใช้ไฟจาก switching ตัวนี้ครับ แปลงเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วไปผสมกับ Boost Buck Converter ในการอธิบายนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่า switching ตัวนี้ไม่ได้มีส่วนในการ ผสมไฟ กับแผงเลยนะครับ ในขณะที่ใช้งานแบบไม่มีแบต นะตอนนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ นะ AC in switching ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานครับ แต่เครื่องก็ยังชาร์จลงแบตได้อยู่ สรุปก็แปลว่า switching ตัวนี้ครับ มีหน้าที่ เปิดเครื่องในขณะที่สวิตช์ on off ยังไม่ได้เปิดเท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่เป็นช่างนะครับที่พอจะรู้หลักการทำงานของ Inverter Hybrid นะครับ ก็คงจะเข้าใจ แต่ถ้าใครที่ เป็นชาวบ้านนะครับเอามาฟังที่ผมอธิบายก็ คงจะงงๆนะครับ ว่าผมพูดอะไรอยู่ครับ หลักการผสมไฟนะครับ ผมคิดว่าไฟจากแผงนะครับ มาเข้า Boost Buck Converter ครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ Switching ไม่เกี่ยวกันเลย ในขณะที่เราเปิดสวิตช์นะครับ นะมันก็จะมีไฟ มาเลี้ยงตัวของมันอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากมีไฟเข้ามาในระบบนะครับ นะ ไฟจากแผงมานะครับ ก็อาจจะเพิ่มหรือลดนะครับ ในวงจร Boost Buck Converter ให้เหลือที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับ จากนั้นก็แปลงไฟออกมาเป็น AC นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะแปลงไฟลดออกมานะครับ ในขณะที่